7 เรื่องสำคัญนะคะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ยุคโควิดควรรู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการถามตอบกับ N.I.C กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ กลับมาพบกับจูนแล้วก็คุณหมอมัชชุพรสุขประเสริฐเช่นเคยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะจูนก็นั่งอยู่กับคุณหมอม้อนนะคะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงมัชชุพรสุขประเสริฐนะคะ แพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีจ้า
ค่ะ วันนี้จูนมีคำถามเกี่ยวกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องโควิดมาถามคุณหมอค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
หลังจากที่หายโควิดไปเนี่ยคุณแม่สามารถตั้งครรภ์หรือว่าเข้าสู่กระบวนการรักษามีบุตรยากได้เลยไหมคะ
จริงๆหลังหายโควิดอะค่ะต้องดูว่าเรามีภาวะลองโควิดมาด้วยไหมถ้าสมมุติไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเลยค่ะคุณแม่สามารถเริ่มตั้งครรภ์ได้เลยในเดือนถัดไปที่ไข่ตกค่ะแล้วก็ถ้าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เองไม่ได้จะเข้าสู่กระบวนการรักษาเรื่องมีบุตรยากอะค่ะก็สามารถเริ่มกระบวนการกระตุ้นไข่ในรอบเดือนถัดไปได้เลย
ค่ะ หลังจากที่หายจากภาวะลองโควิดแล้วเนี่ยค่ะต้องใช้ระยะเวลาเว้นนานแค่ไหนไหมคะกว่าที่จะเริ่มกระบวนการได้ค่ะ
ก็จริงๆหายจากลองโควิดก็คือเท่ากับว่าเราหายขาดอะค่ะสามารถเริ่มในเดือนถัดไปได้เลยเพราะว่าบางครั้งช่วงที่เป็นลองโควิดอยู่อาจจะมีการตกไข่ที่ไม่สม่ำเสมอด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหายจากลองโควิดแล้วมักจะกลับมามีการตกไข่ได้ภายใน2สัปดาห์แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถยุ่งกันหรือว่ามีเพศสัมพันธ์เพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์ได้เลยค่ะ
ค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะยาที่ใช้ในการรักษาโควิดอะค่ะมีผลกระทบกับการตั้งครรภ์ไหมคะคุณหมอ
จริงๆก็ยาที่ใช้ในการรักษามีหลายตัวค่ะแต่ถ้าเป็นยากลุ่มที่ต้านไวรัสอะค่ะที่จำเป็นต้องให้ถ้าคุณแม่มีอาการเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าติดเชื้อที่ในช่วงไตรมาสไหนหรืออายุครรภ์ไหนช่วงไหนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแนะนำว่าถ้ามีอาการยังไงก็ต้องรับค่ะเพราะว่าเทียบผลดีกับผลเสียแล้วก็คือผลดีเยอะกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
การที่ติดโควิดในระหว่างตั้งครรภ์นะคะจะทำให้เด็กคลอดก่อนกำหนดไหมคะแล้วเด็กที่คลอดออกมาจะแข็งแรงไหมคะคุณหมอ
จริงๆก็ตามหลักฐานที่มีในปัจจุบันนะคะคนท้องแล้วก็คลอดที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยยังมีค่อนข้างน้อยนะคะแต่ว่าอาจจะมีหลักฐานในบางวารสารทางการแพทย์ที่ตีพิมพ์แล้วก็พบว่ามีการพบว่าคลอดก่อนกำหนดบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนนะคะแล้วก็จูนถามว่ามีผลกระทบอะไรกับเด็กไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเด็กจะแข็งแรงไหมคะ
ใช่ไหม จริงๆถ้าคลอดก่อนกำหนดก็คือถ้าเกิน36สัปดาห์ก็เด็กสามารถแข็งแรงได้เหมือนปกตินะคะก็ไม่มีผลอะไรแต่ว่าถ้าเด็กกว่านั้นหรือว่าเล็กกว่านั้นก็อาจจะมีผลกระทบจากเรื่องการคลอดก่อนกำหนดในเด็กค่ะ
ค่ะ มาที่คำถามถัดไปนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อโควิดอะค่ะเด็กทารกจะติดเชื้อโควิดด้วยไหมคะคุณหมอ
จริงๆแล้วคุณแม่ที่ตั้งครรภ์และติดเชื้อค่ะโอกาสที่จะถ่ายทอดเชื้อไปสู่ลูกเนี่ยน้อยมากค่ะน้อยกว่า 2% นะคะเพราะฉะนั้นส่วนมากคุณแม่ที่ติดโควิดเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กจำเป็นต้องติดโควิดโอกาสติดแค่ 2% ค่ะ
ค่ะ มาถึงเรื่องการฉีดวัคซีนกันบ้างค่ะคุณหมอ มีคุณแม่หลายท่านเลยค่ะสอบถามมาว่าฉีดวัคซีนแล้วทำให้ประจำเดือนมาผิดปกติอะค่ะอันนี้จะส่งผลกระทบในอนาคตทำให้มีบุตรยากไหมคะคุณหมอ
อ๋อจริงๆการฉีดวัคซีนนะคะอาจจะเป็นการทำให้รอบเดือนผิดปกติเฉพาะรอบนั้นๆนะคะซึ่งจริงๆเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากเลยแล้วก็คนไข้มักจะมาบ่นมากเลยว่าเนี่ยไปฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วเมนมันเลื่อนนะคะซึ่งมันก็อาจจะเป็นผลเฉพาะรอบเดือนนั้นแต่ว่าไม่ได้ส่งผลอันตรายในระยะยาวค่ะว่าจะทำให้ประจำเดือนผิดปกติไปตลอดหรือทำให้การตกไข่ผิดปกติไปตลอดนะคะก็เป็นแค่รอบนั้นๆนะคะ
ค่ะ แล้วการที่คุณแม่ตั้งครรภ์ฉีดวัคซีนนะคะ วัคซีนจะส่งผลไปถึงทารกในครรภ์ไหมคะแล้วจะเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ไหมคะคุณหมอ
จริงๆแล้วคุณแม่ที่ฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะจะได้ประโยชน์กับเด็กในครรภ์ด้วยซ้ำเพราะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยจะผ่านไปที่ลูกด้วย
อืม
แล้วก็ลูกก็จะได้รับภูมิคุ้มกันโควิดโดยที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อเด็กในครรภ์ค่ะ
ค่ะคุณหมอก็แนะนำให้ฉีดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่ถ้าตั้งครรภ์เกิน3เดือนแล้วหรือว่า12สัปดาห์ขึ้นไปอะค่ะก็ราชวิทยาลัยสูตินารีแพทย์แห่งประเทศไทยแนะนำให้ฉีดค่ะ
ค่ะหากยาในการรักษาโควิดนะคะมีผลกับการตั้งครรภ์จะต้องเว้นระยะนานเท่าไหร่อะคะถึงจะสามารถตั้งครรภ์ได้หลังจากกินยารักษาโควิด
จริง จริงๆแล้วยารักษาโควิดอะค่ะมันอาจจะอยู่ในกระแสเลือดได้ไม่นานอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้หมดจากกระแสเลือดก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะก็สามารถตั้งครรภ์ได้เหมือนปกติแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ทานยาอยู่ก็ขึ้นอยู่กับว่าทานยาตัวไหนนะคะเราจะได้ดูว่ายาตัวนี้หมดฤทธิ์จากกระแสเลือดไปนานไหมค่ะแต่ส่วนมากไม่เกิน 1-2 อาทิตย์ค่ะก็สามารถกลับมาตั้งครรภ์ได้ปกตินะคะ
ค่ะอันนี้เป็นคำถามเสริมมาจากทางบ้านนะคะอยากถามคุณหมอว่าการที่ฉีดวัคซีนแล้วทำให้มีลูกง่ายขึ้นเนี่ยจริงไหมคะคุณหมอ
เมื่อกี้เป็นแบบถามเรื่องมีลูกยากนะคะคราวนี้เปลี่ยนไปในทางตรงข้ามเลยก็คือกลายไปเป็นมีลูกง่ายขึ้นซึ่งจริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะคะวัคซีนโควิดไม่ได้ทำให้ติดลูกหรือว่ามีลูกง่ายขึ้นนะคะก็ยังมีการตกไข่ตามรอบปกติค่ะจริงๆไม่มีผลกระทบอะไรเลยด้วยซ้ำค่ะ
ใช่ ค่ะสำหรับคำถามที่เตรียมมาในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับถามตอบกับ N.I.C EP หน้านะคะจะมีคำถามอะไรน่าสนใจมาให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้จูนและคุณหมอมอนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามความเคลื่อนไหวของ N.I.C IVF CLINIC ในทุกๆช่องทางได้เลยนะคะ